เอาชื่ออะไรนะ
ศตวรรษอวัฒนาครับ
สัตวัฒน์ขึ้นล็อกมาเมื่อกี้เนี่ย แล้วมาฉีดเท่าไหร่เนี่ยฮะ
ห้าแสนครับ
ห้าแสนครับผม
ห้าแสน
ผมผมมาเองครับห้าแสน
ฮะ
จากจิมมี่ห้าห้าแสนครับ
เออเท่าไหร่นะ
ห้าแสนบาทครับ
โอ้ครึ่งล้านเลยอะ
ครับผม
พี่พี่ช่างนุ่น
ครับหกห้า
มันยังไงนี่
ห้าแสนหนึ่งหมื่นอ่าเพื่อนเพื่อนๆรอบเวทีอีกหมื่นหนึ่ง
เอ้า เป็นเป็นเท่าไหร่เนี่ยนับไม่ถูกเลย
ก็ห้าแสน
เป็นรองเยอะด้วยเป็นรอง
ห้าแสน
ห้าแสนหนึ่งหมื่น
เยอะด้วย
หนึ่งหมื่นบาท
ครับ
หนึ่งหมื่นบาทครับ
เป็นพิษวินาศสันตโลยังไง เอาเอา
ก็เด็กมัน
ยังไง
เด็กมันตั้งใจ
มันจะ เออ
อยากได้อ่ะ เพราะว่า
อยากได้ห้าแสนอ่ะ
ที่บ้านก็
เหรอ ที่บ้านยังไงอ๋อที่บ้านลำบากอยู่ที่ไหนครับนี่
ลำบากนะ มัน อยู่ปางกูครับ
ที่ที่ไหนครับบางกู
ศรีสะเกษศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
ครับ
ไอ้ที่เขาเพิ่งรบกันเสร็จแล้วนะ
ห้าแสนโอ้ไม่ไม่ไม่
โอ้ไอ้ที่
ปางกูมันไม่
บางโกกอยู่ใกล้ไหม
ไกลห่างห่างห่างอยู่
อยู่ห่างนะกันทรารมอ่ะอะไรนะ
ตั้งใจต่อยนะ
อำเภอ
ห่างอยู่ครับห่าง
ห่างอยู่ โอ
จิม้มี่วาที่ครับ
ยแล้ว
ถ้าผมผมมาอีกที
ยศหมดยกสี่เป็นรองน่าจะประมาณกี่ช่วงตัวพี่ช่างนุ่น
ห้าสิบห้าสิบหกสิบหนึ่ง
คิดว่าจะกลับมาได้ไหม
ก็
พี่ช่างนุ่นบอกน้องไงเอ้า
มันก็ มันก็ยากอยู่อะแต่ผมก็บอกว่าเอายกเดียวไป
ยากยากยาก ยกเดียว
ห้าแสนตั้งใจหน่อยน้อง ก็ไม่ยอมนะกลางยก
จิมมี่ให้ผมมาฉีดครับ
กลางยกห้าทำท่าเสร็จแล้ว
จิมมี่ผมมาฉีดห้าแสน
เออ
ทำท่าจะจะไปอีกแล้วไปสิบหนึ่งอีกแล้ว
เออ
แต่ว่าไม่ยอมอ่ะเหลืออยู่ประมาณห้าสิบพี่ผมดู
เออ ไม่ยอม เออ
ผมยอมแล้วตอนนั้นผมยอมแล้ว
โอ
แต่ผมก็เชียร์อยู่
้ เหรอเอ้า
เหงื่อแตก
เฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่างนุ่นยอมแต่ว่านักมวย
ไม่ยอมครับ
ไม่ยอม
ไม่ยอม
นี่ลูกพี่เขายอมมานะ
ผมกระโดดกระโดดบนเวทีจนเหนื่อย
แต่นักมวย โอ้โหแล้วแล้วแล้วที่ว่าเราไม่ยอมเพราะอะไรนะมันเหลืออยู่ห้าสิบวิสุดท้าย ตอนนั้นเราเราคิดว่าฮึด
อัดฉีดเยอะครับ
อาชีพเยอะ
โอ้ตอนนั้นคิดถึงอาชีพห้าแสนจากจิมมี่มาดิ
ครับ
ว่าดี
กระตุ้นอยู่ตลอด
โอ้โหห้าแสน
ผมบอกห้าแสนห้าแสน
ห้าแสน
เพื่อ
ห้าแสนอยู่ตลอด
นี่เจอเลยแสนเจอเลย
อ่า
เด็กมันก็ได้ยิน
ได้ยิน ได้ยินไหมไอ้ชกไปได้ยินไหมชกไปก็ได้ยินแต่ห้าแสนห้าแสนไม่ได้ยินเสียงเชียร์เหรอได้ยินเสียงเชียร์ไหมเนี่ย
ได้ยิน ได้ยินห้าแสน
ไม่ครับ
ได้ยินแต่ห้าแสนไอ้หนู โอ้โหลุยด่าเลยวันนี้
ห้าแสนบาทครับ
หมดแต่ว่าลุย
ครับ
โอ้โหเงินห้าแสนครึ่งละเคยได้เท่าไหร่เอาสูงสุดเท่าไหร่
หมื่นเดียวครับ
หมื่นหมื่นหนึ่งที่ผมอัดฉีดอยู่ที่การทลงวันนั้น
หมื่นหนึ่ง ที่ ที่ไหนอ๋อ
การทลงศรีสะเกษ
อ๋อที่ศรีเกตหมื่นหนึ่งวันนั้น
ใช่ ได้หมื่นหนึ่งสูงสุดจากผม
จากวันนั้นมาวันนี้มันขึ้นมากี่เท่าตัวแล้วเนี่ย
ผมก็ห้าสิบเท่าตัว
ห้าสิบเท่าตัวเลยนะหนู ชื่ออะไรเนี่ย
ศตวรรษอวัฒนา
สัตวัฒน์
อวัฒนา
อวัฒนา โอ้ยวันนี้
คนคอมเมนต์เยอะ คนคอมเมนต์เยอะว่าพี่นุ่นไปขุดมาจากไหนตัวนี้
วะ เออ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 
อะ
ไปเอามาจากไหนฮะ
ชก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 คู่เอกนะชกคู่เอกนะ
เนี่ยเหรอ อ่าคฤหาสน์ชอห้าพยัคฆ์
อ่า
เออ
เพชรอ่าอะไรนะ เดินชนเล็ก แดงพนมดงรัก
เพชรอลังการ
เออ
เพชรอลังการผัดแพ้ชนะคนละครั้งล่าสุดก็ไปแพ้หยกมรกตวอสัมภภัย
โอ้ โอ
ถ้าติดตามภูทรจริง
้
ๆไม่น่าจะพลาดนะ
อืม
เพราะว่ามันมันมีชื่ออยู่แต่ว่า
เออ
มันจะเหมือนแบบอับๆหน่อยนะ
โอ้อาบอาบอาบแสงหน่อย
มีมีครับ
วันนี้แสงขึ้นเยอะเลยวันนี้
ขึ้นต่อเลย
ฮะแสงขึ้นเยอะเลยอายุเท่าไหร่หนู
อ่า
ยี่สิบสี่ครับ
เจอของเด
อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ศรีสะเกษครับ
เงินห้าแสนเอาไปทำอะไร เอา เอาไปใช้แหละ ใช้ไปทำอะไรเอา เอาบอกหน่อยเอา
ยังไม่ทราบแล้ว
ให้พ่อให้แม่
ครับ
ที่บ้านทำนาเอ่ออาชีพอะไร
ค้าขายครับ
ค้าขายพ่อแม่ค้าขาย พ่อแม่มาไหมเนี่ยวันนี้
ไม่มา ไม่ได้มา
เอ้าแสดงว่าดูหน้าตู้ที่บ้านนะ
ใช่ครับ
ทูพยูโอ้เอ้าเป็นไม่ได้บอกพ่อบอกแม่หน่อยเอาได้เงินห้าแสนไปฝากแล้วเนี่ยนะ
จะเอาเงินห้าแสนไปฝากพ่อแม่ครับ
โอ
ดี้ใจสุดครับ
ย โอ้ยดีใจสุดเลย สุดยอดเลย
ห้าแสนหายากครับ
ฮะฮะ
หายากครับ
หายากมากนะเร็ว
เพราะเสียหุ้ต้องคุมอาชีพอย่างเดียว
โอ้ยสุดยอดเลย
นี่ขึ้นรายการแล้วนะเพชรสองเลเพชรสองเล
ขึ้นรายการแล้ว เอ้า
ไฟหน้าเจอเพชรสองเล
เพชรสองเลร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสาม
เพชรสองเล อ่า ประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้
เคยเจอกันยังครับ เคยเจอกันยัง
ไม่เคย
ไม่ไม่ไม่
ไม่เคย
เพชรสองเลไม่เคยเจอ
นั่นเขา
พอได้นะ พอได้นะ เอาละครับ ยินดีด้วยครับโอเค
ครับ
เรียบร้อยนะ